แล้วไปแล้วจะเอาเข้าแล้วแล้วถ้าหนีไปแล้วจะเอาเข้าแล้วจะเอาเข้าที่ไหนกิน
เออ
คิดว่าคนมันคือหาทำงานผมมีเงินเดือนค่าเก่าอ่ะแบบ
อ่าเอาอ่ะยอ
เออ
เอาการคิดได้ได้เจอเด็กสองคนอู้จินี่อ๋อไอ้แสดงว่าเขาอยากหนีนะ
อ่า
เขาไม่ได้อยากเขาไม่ได้อยากอยู่อ่ะ
เขาบ่จะได้เขาเนาะบ่ใจว่าบ่อยากอยู่
แต่เขาหนีออกไปก็มาได้
แต่เพราะว่าเขาอยากฮู้
เออ
อยากฮู้
เออแต่อยากอยู่ตัวเองก็อยากก็อยากพูดเลย
อ่า ใช่
อ่า
ขิงหั่นเบียร์กูวัน
เออ
แต่ขิงบ่เคยกินมันเลย
เออ
ขิงไข่ฮู้ก็ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
เออก็แล้วหาก็อยากงูอ่ะ
อ่ะ อ่ะและเด็กคนหนึ่ง
เออ
ที่มองออกไปนอกรั้วแต่แต่บ่เคยได้ไปถึงจุดนั้นเลยมันไข่มันน่ะไข่เดินออกไปกอ
อืม
มันไข่เดินไปสัมผัสกอ
เออ
ว่าตีหันเนาะมันเป็นอะไรอย่าง
อืม
ฟังหาให้ดีนะยิ่ง
เออเอ้ยงาม
ยิ่งกว่าอยากกินเบียร์แหม
เออเนาะ
นะ
เออมามาไป
เล่นแล้วนะ
เออมามา
เล่นแล้วนะ
หาพ่อมเสมอ
อ่าอ่า
ฮัลโหลฮัลโหลเวลาที่มันเสมอ
อ่า อ่า หา
อ่ะ
หาปอกหอมไปปอกหอมไปมันก็ถามกันโรงเรียนเนี่ยอยู่แล้วมันกดดันเออเออนี่อย่างเงี้ยอยากออกไปข้างนอกอ่ะอยากออกไปข้างนอกอ่ะว่าว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
อ่าโทรไอ้นี่มันโทรโทรโทรศัพท์ขิงนะระวังตก
อืม ตกถ้าตกก็ตกไปแล้ว
อ่า น่ะ
เออตกก็ตกไปเหียปะ
ฮาก็เลยบอกบอกเขาว่าแล้วหนูรู้ได้ยังไงว่าข้างนอกอ่ะมันจะดีกว่าข้างใน
อ้าวถ้าคนอยากพูดจะดีบ่ดีมันมันนี่ก็ผสมนะ
อ่า อี อีไหมเฮอเนาะเป็นคนติดปกเป็นคนติดปกติแต่แต่อีไหมสัวเนาะเอ้ยอีไหมสัวก็ปกติแต่อีแก้วมันน่าจะปกติ
แต่ อ้าว
นะ
สมองมันบ่ดี
อ่าสมองมันมันไม่ใช่ว่าบดี
เออ
มันคือเด็กอัจฉริยะเหมือนเหมือนเนี่ยก็
ออทิสติกเออ
อ่าเป็นออทิสติก
เออเออเออ
อัจฉริยะบางบางอย่าง
เออ เออแต่แต่
เด็กหมู่นี่เนาะคืออีแก้วเนาะมันคือสายสุดมันสุดอยู่ที่ไหนแต่มันจะยอมเสียสละอย่างหนึ่งเขาก็เลยว่าห้องว่ามีเด็กมีปัญหาแต่ผมไม่ให้พูดว่าสายสุดของมันคือคืออย่าง
เออ เออ ไอ้สา
เพราะว่าบักเกิดขึ้นมันได้เดินไปถึงจุดนั้นเลย
ใช่ ใช่ <laughs> อ่าไม่ได้
ฟังฮะดีนะอ่ะมามาเข้าเรื่อง
อ่ามาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
อ่ะ อีอีอีไหมเฮอก็บอกหาว่าก็เพราะว่าบ่ฮู้ไงว่าจุดตีตัวเก่าอยู่เนาะมันมันมันดีที่สุดก็เลยอยากจะหาหลักฐานเพื่อที่จะได้ออกไปเพื่อที่จะได้ฮู้ว่าว่าจุดตีตัวเก่าอยู่เนาะมันดีก่อ
อืม
หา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 ก็บอกว่าทันทีนะตีก้าวเดินออกออกออกจากหัวโรงเรียนนี้ไปแล้วนะสิ่งแรกตีตีสู่สองคนต้องทำคือว่าจะหาเงินยังไง จะหาเงินยังไง อีหมายซัวก็หมายเฮอที่บ่เคยจ่ายเงินเลยทุกวันมีมีข้าวฮื้อกินทุกวันจากจากห้องอาหาร ก็ว่าทำไมต้องจ่ายเงินก็เพราะว่ามึงจะกินข้าวได้จะได้ถ้ามึงมีเงิน อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเหรอพี่เล็ก ถูกต้อง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เมื่อมึงก้าวออกไปแล้วนะ ไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรสักอย่าง
ก็คิงไปไปขั้นแรกคิงไปบอกคือว่าคือมีเงินแต่แต่ที่คิงก็บอกคือมันมีติตีอยู่เหียก่อน
อ่า อ่า เออ ฟัง ฟังหาก่อนมันจะมีติอยู่ได้จะไหนถ้ามันมีเงินไปเจ้าอยู่
เออ
หาหาเลยบอกมันว่า
หาที่เขียด
ทันทีที่ก้าวออกไปนะ ไม่เฮ้อฟังฟังพี่ให้ดีนะ พ่อเธอน่ะติดคุกยี่สิบปีตอนนี้เธอมาอยู่โรงเรียนเนี่ยได้เจ็ดปี
อืม
เหลืออีกสิบสี่ปีแน่นอนว่าเหลืออีกห้าปีเนาะเธอ
เออ
เธอ เหลือเหลืออีกสี่ปี
เออ
เธอน่ะจะต้องจบม หกแล้วใช่ไหมอ่าแต่พ่อแม่เธอยังไม่ออกใช่ไหม
อืม
อ่าเธอจะต้องเลือก เลือกแล้วล่ะ
อ๋อ
ว่าถ้าเกิดเธอเรียนจบม หกอ่ะแต่พ่อแม่ติดคุกอ่ะ
อืม
ยังมันยังไม่ออกมา
ครับขอบคุณมากครับโอ้ครับ
เออกี่บาทเนี่ย
ครับครับ
เฮ้ย
ครับ
ยายจ่ายตังไปแล้วหรือยัง หาจ่ายเองนี่
โอ้ก็ เป็นแฟนกันก็เป็นนี้อ่ะแต่ก่อนมานั่งกิน
สองสี่หกเจ็ดอ่าโอเคโอเค
เออ
อ่ะแมตช์นี้คงเหมามาแล้วเกาเกาเหล่าคิงนี่คงคง
ก็ว่าก็มันค้นนักแต่ว่าเต็มล้านเนี่ยเป็นตะกี้ก็ลืมหมองนะธรรมดา
โคง เออ บ่บ่บ่เป็นยัง
ครับครับครับผมครับครับ ครับครับ
เออ เอ้ยเอ้ยอย่ามึนนะอย่ามึนนะขาดทุนนะ
เหมาแล้วก็เอาสักแก้วเหรอ
ขาด ขาดขาดทุนนะเออขาดทุนนะเว้ยเฮ้ย
จะเริ่มจะขายต่อก็เหลือเก็บแล้วจะขายต่อก็ได้เออ
งานมีถึงเที่ยงคืนน่ะ
คนนั้นเลี้ยวทำวงไม่ถึงตีหนึ่งนี่เนี่ยถ้าขายเขาก็ได้เรื่อยๆที่จริงเลื่อนมาตั้งนี้ก็ได้เพราะว่าทางขั้นมันค้นมาหัน ฟังมัน เลื่อนมาตั้งหน้าพี่ก็ได้
เออเป็นยังไง
เออก็ก่อนไป
เป็นยังขายเครื่องบินคนเดียวพอขายเครื่องบินคนเดียวพอเลยอะ
ครับ แบกคนแบกไหนมันเล็ก
The back
แบกชีวิตคนไหนอ่ะ
อ่าแบกแบก
หันหันมาเล็กที่นี่แบกชีวิตคนหรอวะ
อ่าแบก แบก
แล้วให้พอด้วยมันจะแบกไหวอ่ะ
อ่า อ่า แบก
เออนะฮะเออแบกฟรี
แบกฝีแหม แบกแบกแบกฝีแหมเพื่อหยังเพื่อหยัง
เออ จะให้พอแบกชีวิตคน
เพื่อหยัง มันแบกแล้วมันมีความสุข อ่ามันเหมือนปอประทวนอ่ะเก็บมาเลี้ยงแล้ว ทำให้เด็กมันสามารถเจริญเติบโตมาได้
อืม
ทำให้เด็กมีรอยยิ้มได้ทำให้เด็กหัวเราะได้อ่า คิดว่ามันโคตรมีความสุขกว่า
มันมีความสุขนะ
อ่า
คิงพอมันจับมือหามันยิ้มแย้ม
อ่า
มันมันมันทำงานอยู่ในโรงเรียนนะ หาเคยถามอาอาก็ไหนก็บอกเป้าอาจารย์อาอาอาจารย์ประทวนจะมีความสุขของมีอ่ะ ถ้าอาจารย์ประทวนได้อยู่กับเด็กๆอาจารย์ประทวน จะไปเสียดายชีวิตเลย อ่า คิดว่าอาจารย์ประทวนได้ชอบอยู่กับเด็กๆอ่าชอบพอเด็กๆเติบโต พอเด็กๆเก่งอาจารย์ประทวนเนี่ยอาบอลนิสัยแล้วบ่บังคับไผ บ่บังคับไผเพื่ออิสระมึงตัดสินใจแต่แต่
พระเจ้า ว่า ถูกต้อง
เออแต่ก็ดูแต่แต่แต่ก็มีหลักการในในการดูแล อ่า อาจารย์กิ๊กนี่กับอาจารย์ประทวนเนี่ยนิสัยบ่เหมือนบ่เหมือนบ่เหมือนกันเลย
ประมาณเลย
อาจารย์กิ๊กนี่จะเข้มงวด
สมวดทุกอย่าง
เล่นเน้นกฎเกณฑ์เข้มงวดเน้นกฎกฎกฎเกณฑ์เข้มงวดแต่อาจารย์ประทวนนี่จะย่อนย่อนย่อนอ่ามีมีอะไรมาคุยมาคุยกันนะเต็มมีอะไรมาคุยกันป้าจะอ่อนโยนยืดหยุ่นยืดหยุ่นแต่อาจารย์กิ๊กนี่ใจ
เนี่ย
ไม่ยืดหยุ่น
เนี่ย
นี่เด็ดขาดเด็ดขาดแม่นก่อนเลย
เนี่ยไอ้ฟัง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 ก่อนฟังก่อน
เลยเลยเลยกูน้ำนัก
ฟังก่อน
เลยบอกน้ำนักไอ้บันไอ้ไอ้
คือ
น้ำน้ำ
พอเนาะ ตัวเก่าเนาะเดินยังจะบ่ไหวละ
เออ
แต่ก็ยังจะโหยหาอยากจะเดิน
ใช่ เออ
บอกว่าสวนหูว่าตัวเก่าเนาะแก่ละ
อืม
บ่ต้องเดินโหนขนขวายหาอย่างละ
อืม
แค่ทำทุกวันให้มีความสุขก็พอ
เอออ่ะอ่ะ
ฟังดูเหมือนกับว่าขัดแย้งกัน
เออ
แต่ความจริงแล้วโคตรขัดแย้งเลย
เออ ก่อนที่คุณเปล่าดู มันต้องโอ้ยเหี้ยดูแต่ละกำดอกคนมีน้ำเนี่ย
ไหนๆก็เปิดมาละอ่านะ
เออผมเนาะอ่ะ
อ่า
มาต่อเลยนะ
อ่า
มาต่อเลย
อ่า อ่าผอเนี่ยทำทุกวิถีทาง จะเอาเงินจะเอาเงินอย่างเดียว หาเรื่องคอร์รัปชันหาเรื่อง เพ่ แต่ปอประท้วงเนี่ย เข้าประชุมกันไหนปอประท้วงบอกเข้าเลย
เฮ้ยวะ
โอ้เพราะอย่างโอ้แต่เรื่องผลประโยชน์
อืม
ปอประท้วงบอกบอกเข้า
อืม
หาเรื่องเออเดี๋ยวจะขับรถไถไปไถพุ่น
อืม
โอ้นี่เรื่องสำคัญนะ เธอต้อง พ่อ พ่อต้องมาเข้านะ
อืม
เออ บอกสวนบอก บอกเข้าบอกเข้า
ก็คือก็คือประชอบไงเออเออก็คนมันประชอบ
บอกเข้าบอกเข้า ประชุมทีไรพูดแต่เรื่องผลประโยชน์
เออ
มามา ขับรถไถจากบ้านนะ ประชดเลย
บอก
มาเข้ามาเข้าหูมันเดินขึ้นเร็วๆมาเข้ามาเข้าสด
เอาแล้วฝรั่งมาลูก
นะ
อ้าวเกิดเกิดเกิดฝรั่งบวชหน่วยการมันมาลูก
ฝรั่ง อ่า อ่า อ่าฝรั่งมา
มึงเออมึงจะมาเข้าได้ที่ไหนล่ะ
อ่า ฝรั่งฝรั่งมา
เออ
ป้อ ป้อประท้วงก็จะถามครูทันทีว่าหมู่ฝรั่งเขาเนาะมาเพื่ออย่าง มาเพื่อผลประโยชน์ส่ายหัวเลยครับรถไถผสมเลย แต่ถ้าเกิดฝรั่งมาเพื่อที่จะบ บริจาคของบ
อืม
บริจาคเงิน
เออไป
อ่าไป
ไปเอา
ไปไปไปใจว่าไปไปอยากอยากจะได้ของนะ
ไป
ไป ไปบอกอย่างผู้กอ
อืม
ไปดึงแขน ไปดึงแขนแล้วเล่าว่าละออนคนนี้เนาะเป็นจะแด
เออ
ดึงแขนมาเล่าชีวิตของละออนเนาะเป็นจะแด
เออ
เล่าดึงแขนว่าชีวิตของละออนนี่เป็นจะแด
เออ
อ่าเพราะว่าเพราะเพราะว่าผมช่วยไว้ผมมีพระเจ้าช่วยไว้
เออ นี่แหละคือวิธีที่ตีตีถูกต้องแต่อาจารย์กิ๊กผมมีหรอกวิธีนี้อาจารย์กิ๊กมีอาจารย์กิ๊กมันเป็นนักมันเป็นนักธุรกิจ มันต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอ้าวได้กำไรขาดทุนอ้าวได้กำไรก็มันเป็นผู้บริหารเนี่ยมันเป็นนักธุรกิจแต่อาจารย์ประท้วงมาชอบ
อืม
อาจารย์ประท้วงชอบใส่เสื้อลายสก๊อตไปเยี่ยการ
น่ะ อ่า
อาจารย์ประท้วงชอบฉะนั้น
แล้วชีวิตไผ่มีความสุขกว่ากัน
เอาอาจารย์ประท้วงใครที่ถามไปตาย
นะ
แสดงว่าป้าโจมันหู้หมดเลยความเป็นจริงคือป้าโจมันป้าโจมันหู้หมดทุกเรื่องราว มันเลยไปอยากอยู่เลย
บา
ป้าโจหรือว่ามันหรือว่ามันหู้
บาชาลีนะ บาขูชาลี
ครูชาลีไอ้ครูที่ใส่สูทนั่นนะ
อืม
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่น นั่นอันนั้นเห็นคนหนึ่ง
เอาแล้ว
ครู
แล้วไอ้ตีไอ้ตีครูที่ใส่สูทนั่นนู้
ครูชาลีน่ะ นั่นนะกำลังกำลังเข้ามาใหม่เข้ามาหลังหาแหมกำลังเข้ามาได้เดือนเดียว
โอ้ โอ้แอคเลย
เออแอคเลย
เออ <laughs> แอคเลย
แอคแอคแอคเลย ไอ้ครูชาลีน่ะเป็นเปื่อนกับประจู เลี้ยงไก่จนขายเหมือนกันเลย
อืม
อ่าครูชาลีบอกหนาว่าสมัยแต่ก่อนเนอะ ตั้งแต่ครูชาลีมา มาสอนนี่นะ
อืม
บาโจเนาะเป็นคนใจห้อนขนาด
อืม
ละออนนี่ฟังฟังนะ
แม่น
บาโจนี่ปอบาโจนี่ปอจะตีจะตี
ตีเลยนะปะโจเหมือนหาเลยเล็ก
อ่า อืม
มันนี่ใจฮอดไหม คิงคอร้อนนี่มันเจอฟังมันเตะขาเลยไหนเตะขาก้นเลยเหรอบ้า อาบอกเฮ้ยโจมึงก็ใจไม่ใจใหญ่ ถ้าถ้ามึง ถ้ามึงดูแลเด็กไม่ได้นะ มันเหมือนจะเผด็จการอะ
เนี่ย
มันเหมือนอายุแต๊ดอะเอาเวลาสอนลูกแต๊ดนี่ตบหน้าเลยเหรอวะ
แล้ว
ตบหน้าสอนตบหน้าตบอย่างเนี้ยป้า
อ่าอ่า
โหดอะ
อ่า
ต้องใจบดโหด
แล้ว นะ แล้วคิมพอวันนี่ครูชาลีบอกว่าประตูเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
เออ เฮ้ยซัด <laughs> เออแล้วเปลี่ยน
อ่ะ
อ่าแล้วเปลี่ยนแต้น่ะมัน
อูเนี่ยเย็นขนาดอูจ้าอูเย็นใจเย็นขนาด
เอาเพื่อเฮ้ยเฮ้ยแปลกไอ้ปะโจมันเป็นคนใจใจฮอด
อ่าอ่า
จริง
ประตูน่ะไอไอครูชาลีกลับมาบอกหาวันนี้ พี่โจนะเมื่อก่อนเนี่ยใจ
ใจฮอด
ใจร้อนมากแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเสียดายนะพี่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 เล็กเข้าพี่เล็กเข้ามาไม่ทัน ไม่ทันได้เห็นเพราะว่าเพราะว่าได้เห็นพี่ได้ได้เห็นพี่โจตอนตอนตอนที่พี่โจกลายเป็นอีกกลายกลายเป็นอีกคนหนึ่งแล้ว
อืม
ฮาบอก ไม่ต้องหรอก เมื่อก่อนพี่เรียนกับไอ้โจเนี่ยพี่เอาไอ้โจ
เอ้า
ยกพวกไป
เออ
ไปต่อยกัน
เออ
พี่น่ะรู้หมดว่ามันใจว่ามันใจร้อนขนาดไหน
เออ อืม
พี่ต่อยต่อยเสร็จเนี่ยไอ้โจเนี่ยพาพี่ไปหาไอ้เน่งอะ ไปกินเหล้ากัน พี่รู้หมดอ่ะ
เออ
นะ
มันมันนี่เป็นคนที่ใจฮอดขนาด โอ้ขิงบะเล็ก ขิง ขิงยังหันมันเล่นเกมเตือ มันเล่นเกมนี่นะคนอื่นคนอื่นนี่คนอื่นยังคนอื่นยังทำไม่อย่างมันบุกเขาตาดยิงตายตายห่าหมด เขาบอกป้า
ใจฮ้อน
เกิด เกิดเกิดเกิด เกิดเกิด
ฮ้อน
เกิดมาเผื่อแอ๊กแอ๊ก สายโจมสายโจมเลย มันมันเล่นฮาพอแต่ว่ามันเข้าไปโจมตีเขาเนี่ยเขาเนี่ยป้อมป้อมแต่ตัดมันตัดได้ตั้งอย่างนั้น
ใจฮ้อนแต่จู่ๆจู่ๆอะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ไอ้เหี้ย เอออ่อนโยนเอ้าเสือก
อ่า จ้าเลยแบบ จ้าหนืบเลยจ้าหนืบ
เออ
เพราะยัง เพราะหันชีวิตมาหมดละบงละ
เออ
บงละ อ่า หันไปใหญ่กับโปงละ
อืม
โอ้แต่แต่ก่อนนี่ใจห้อนเนี่ยตักใหญ่เลยห้อใหญ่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 
คิง
ใหญ่ใหญ่
คิง คิงคิงก็มันมีข้างหนึ่งนะ มันโจนหาไปไปเตะหู บอกว่าถ้าหากับมันเตะหูเนี่ยนะหาว่าทั้งหาว่าทั้งหาว่าทั้งโรงเรียนก็คงสู้หากับโจมได้ เพราะมันโจหูหานี่ตีหาหานี่ตีคนตี
ก็แล้วมันจะไปตีแล้วมันจะไปโจมไปตีคุยอย่าง
เอา ก็มันพอใจหู พอใจเอาบอกเฮ้ยโจมึงมึงจะเอาจริงนะ แต่ถ้าโดนตีแล้วมึงกับกูนะ ต้องโดนไล่ออกนะ อยู่โรงเรียนไม่ได้นะ ใหญ่มึงมึงนี่คิดดีๆหากับมันนั่งคิด ป้าไอ้แต่หาแต่หานี่ใจห้อนเหมือนเหมือนมันเลยเอาว่ะโจเอาว่ะตีครูอ่ะ มึงเปิดนี่เดี๋ยวไปห้าหาก็มาโจไหน ได้โจมตีนะฮะว่าทั้งหาว่าทั้งโรงเรียน หาว่าทั้ง หาว่าทั้งโรงเรียนนี่หาว่าสงคือเอาหาเอาหาก็มาโจมอยู่ออกข่าวหน้าหนึ่งเผลอเผลอไม่เล็กเผลอไม่เล็กมานั่งพอข่าวพอพอข่าวหน้าหนึ่งไม่ใหญ่ก็มาโจมติดคุก ติดคุก ที่ความมันแบบพอมันพอใจคูขนาดไหน ถ้ามันจะยอกนี่นะมันจะบอกแค่คนตีตีสนิท เขาเออมันจะบอกมันจะบอกแค่คนสนิทเอาบอกอ้าวเอาเลยดิกูกู กูนี่ก็ชอบ
ฟัง
เออกูเนี่ย
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะจะอู้อย่างนี้ฟัง มันผ่านชีวิตมันนัก มันมันป่วยกันนัก
อืม
สุดท้ายนะมันมาปงกับชีวิตว่า คนน่ะถ้าอายุหญิงนัก passion ความเร็ว ความกระหาย
เออจะลดลง
มันจะลดลงไปโดยอัตโนมัติ
เออโดยเออใช่ ความแห้งน่ะเล็กความแห้งความเร็วจะจะจะลดลงเลย เออ
บาโจนะมาถึงจุดนั้นแล้ว จุดที่มันแบบบ่มีทางได้หู้ละ
เออ มันมีแห้งแล้วเล็ก
มันบ่มีแฮงแล้ว
เหมือนเหมือนหมูเฮานั่นแหละเออ
มันบอกก็หาว่ากูโคตรเหนื่อยเลย
<laughs> เออมันพูดมันมันอู้จริงอะ
มึงจะไม่เหนื่อยได้ไง
เออ
ก็มึงอ่ะน้ำหนักแปดสิบสอง
อืม
กูน่ะน้ำหนักเจ็ดสิบสาม ขนาดเจ็ดสิบสามกูยังดูตัวกูเนี่ยอ้วนอ้วนอ้วนอยู่เลยมึงน่ะน้ำหนักแปดสิบสองเที่ยงหันครับ
เออเออ เออ เออ
มันอ้วนขนาด
เออมันอ้วน แล้วก็เสือกเป็นโรคไหน
มึง มึงจะไม่มึงจะไม่เหนื่อยได้ไงเพราะกูเคยน้ำหนักแปดสิบสี่มาก่อน
เออ เฮ้ยบะมันมันบอกหาว่ามันเป็นโรคไหนมันมันเริ่มมัน
บ่บ่ฮู้ว่าเป็นบ่ฮู้ว่าเป็นอะไรอย่าง
ใจมันบอกว่ามันต้องกินยาอยู่ตลอดไอ้
ความดันนี่
อืมมันบอกมันมันต้องกินอ้าวแล้วยิ่งกินยากับไปใหญ่กับเล็กทำลายไตไปดิทำลายตับไปไปดิ อ้าวพอมันหู้ที่นี่มันปงเป็นคนอ่อนเป็นคนอ่อนแอเหีย
อูเบา
เป็นเป็นคนอ่อนหวานกับไผ่เบาก็คิงมีไผ่มาฟังคิงเลยเวลานี่ขอจุดบนรถตบตามตบตามผมไม่ไผ่มาฟังคิงสมานก็โอ้ก็หาได้แบบเออแล้วคิงก็หามานั่งกินตั้งแต่ตี หาพอเลยเลยผมผม ผมไม่ผมผมไม่ได้ยินคิงผมไม่ได้ยินคิง
ๆคือเอ
เออ
คนเฮาหนา ถ้าผ่านชีวิตมัน ถ้าผ่านชีวิตมานักเนี่ย
เออ